ครับวันนี้เรามารีวิวนะครับ การทำกุญแจนอกสถานที่นะครับ ซึ่งน้องขับมาจอดเซเว่นนะครับ บิดกรอบแตกนะครับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ช่างกุญแจเอชินมาบริการถึงที่นะครับ ก็ทำฟันให้ใหม่เปลี่ยนกรอบนะครับ แล้วก็พร้อมสตาร์ทกลับบ้านได้นะครับ ซึ่งตอนนี้น้องเขาไปเปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นก้านที่เอาแต่กรอบมาความแข็งแรงจะไม่มีนะครับ เวลาเปลี่ยนแนะนำให้ทำเป็นแบบนี้ใหม่เลยนะครับ มันจะยึดแน่นติดกว่านะครับ เพราะตัวนี้เคยแตกมาแล้วก็ไปใส่ก้านเทียมมานะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตว่าตัวนี้มันจะมีหัวขึ้นมา มันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ จะบิดแป๊บเดียวก็หัก แต่ของเรานะครับก็คือตัวนี้เป็นกรอบแท้โรงงานนะครับ มันก็จะแข็งแรงนะผมจะแกะข้างในให้ดูนะครับ รีวิวเองคนเดียวเองก็จะนะครับ พอแกะเข้ามาเนี่ยตัวเนี่ยมันจะหล่อเป็นชิ้นเดียวกัน จะยึดจะมีความแข็งแรงกว่าตัวเดิมนะครับ ซึ่งตัวนี้น้องก็ไปเปลี่ยนมาแบบสวมนะครับ สังเกตว่าปลายตัวนี้มันจะโผล่มาอย่างนี้นะครับ ของเดิมจะไม่มีโผล่มานะครับ ความแข็งแรงทนทานต่างกันนะครับ เพราะบางเรื่องอย่าไปประหยัดนะครับ ถ้าเกิดหักกลางทางแบบนี้ ท่านจะขับรถไม่ได้เลยนะครับ เหมือนคันนี้เลยนะครับ นี่เนี่ยนะครับ ต้นเหตุอยู่นี่ <laughs> คำหักนะครับ โอเค เราเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนกลับให้น้องแล้วก็จะไปโรงเรียนต่อนะครับ โอเค ขอบคุณครับ